สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เกม caster นะผมนะวันนี้ก็อยู่เกม Yandere Simulator หรือจำลองชีวิตรักนักสาวยันนั่นเองครับผมนะก็ก่อนอื่นเลยก็สุขสันต์วันคริสต์มาสสำหรับทุกท่านทุกคนนะครับผมนะก็น่าจะฉลองกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเพราะวันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วแล้วก่อนได้คลิปลงคลิปนี้นะตอนแรกว่าจะลงไปฉลองคริสต์มาสแต่ไม่ทันนะต้องขออภัยด้วยครับผมก็ ก็สำหรับเกม Yandere Simulator ก็มีช่วงนี้หลายท่านก็ทักมาเหมือนกันครับบอกว่าเฮ้ยพี่เกม Yandere มันอัปเดตแล้วอัปเดตแล้วพี่ทำคลิปทำอะไรมันผมก็เห็นแล้วก็อืมคือจะบอกว่าไอ้ที่คุณ Yandere เล็บเขาเอามาลงเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวอัปเดตเกมครับมันเป็นแค่รีวิวของตัวอัปเดตเกมที่จะมาในครั้งต่อไป โอเคครับ get ผมป่ะก็คือว่าไอ้ที่เขาเอามาให้ดูตอนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขากำลังจะเอามาอัปเดตในตัวเกมในการอัปเดตครั้งหน้าหรือก็คือการอัปเดตตัวเกมประจำวันที่หนึ่งมกราถ้าเกิดเขาไม่โกหกนะถ้าเกิดเขาไม่มี late ไม่อะไรเราจะได้เล่นเกมพวกนั้นภายในหนึ่งมกราคมเอาเป็นตัวอัปเดตใหม่ แต่ก็คือเขาทำไม่ทันไงคือเขาทำเกมไม่ทันครับเขาก็เลยเอามาให้ดูก่อนว่าสิ่งที่เขาทำอยู่คืออะไรคือเขาให้ดูเฉยๆโอเคป่ะแหมกูว่าอธิบายซะยืดยาวโอเคต้องบอกว่ายังไม่มีอะไรเล่นนะก็ต้องขออภัยทุกท่านที่บอกว่ามาบอกให้อัปเดตมาอัปเดตมามันยังไม่ได้อัปเดตครับเขาแค่ให้ดูเฉยๆว่ามันจะมีอะไรอัปเดตมาโอเคป่ะนะ ว่าช่างมันกันแล้วกันนะ งั้นก็ในเมื่อมันยังไม่ได้อัปเดตมางั้นเราจะมาทำอะไรในวันนี้กันล่ะเราก็จะมาทำในสิ่งที่หลายคนก็น่าจะรอคอยกันอยู่ครับผมนะใช้เวลาพอสมควรทีเดียว ก็คือ เทปที่เหลืออยู่อีกสองเทปสุดท้ายครับถ้าเกิดแผ่นใหม่มันยังไม่มีเทปเพิ่มมาเพิ่มนะตอนนี้ก็จะเป็นเทปสองเทปสุดท้ายที่เรายังไม่ได้แปลครับก็คือเทปใต้ดินทั้งสองเทปนั่นเอง นี่ครับทั้งสองเทปนี้กันแล้วครับผมนะ นี่หนึ่งนี่สองครับผมนะซึ่ง ผมยอมรับว่าผมได้ไปดูเนื้อหาในเทปทั้งสองเทปนี้มาแล้วครับซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านแล้วก็ได้ฟังมาแล้วนะก็รู้สึกว่า มันจะเป็นตัวที่ไขปริศนาได้แทบทั้งหมดที่ทุกท่านสงสัยเลยนะว่าใครเป็นอะไรยังไงขอแค่ทุกท่านฟังสองเทปนี้รับรองว่าไขปริศนาได้แทบจะทุกอย่างครับผมนะอ่าแน่ไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวรู้เลยครับผมนะก็ถ้างั้นผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยครับนะแต่ท่านก็สงสัยว่าทำไมแม่งสั้นจังก็แค่จะมาทักทายในวันคริสต์มาสเฉยๆครับผมนะก็ช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงที่ผมพากเกี่ยวกับเทปใต้ดินทั้งสองเทปนี้ก็ไว้ฟังกันได้ครับแล้วก็ลองคิดกันเองครับว่าปริศนาทั้งหมดมันคืออะไรกันแน่รับรองว่าน่าจะไขได้เยอะแหละถ้าเกิดได้ฟังสองเทปนี้ถ้างั้นก็ขอให้ enjoy กับการฟังเทปนะผมนะไว้เจอกันใหม่ part หน้ากับผม Bankgarmo Caster สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูงไปชมคลิปกันได้เลยอ่ะอืม
โอ้ที่รักในที่สุดคุณก็ตื่น
อะไรนะ
การมองดูคุณนอนเนี่ยสนุกจริงๆ แต่มันก็เริ่มน่าเบื่อพอผ่านหกชั่วโมงไปแล้วนะรู้ไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันอยู่ไหน
เราอยู่ในชั้นใต้ดินไงที่รัก แม่ฉันต้องลำบากมากเลยนะกว่าจะทำชั้นใต้ดินที่บ้านได้
เธอพูดถึงเรื่องเออฮะ ไอ้เนี่ยฉันโดนมัดติดเก้าอี้นี่
ใช่แล้วที่รัก นั่นเป็นเก้าอี้เดียวกับที่แม่ฉันใช้ตอนเธอขังพ่อฉันไว้ที่นี่ และคราวนี้คุณก็มานั่งเหมือนกัน โรแมนติกไหมล่ะคะ
เดี๋ยวนะ เธอคือคนที่ช่วงนี้ออกทีวีบ่อยๆนี่ เออคุณไอชิใช่ไหม
โถไม่เห็นต้องทางการก็ได้ค่ะที่รัก คุณเรียกชื่อฉันได้เลยรู้ไหม
โอ้พระเจ้า มันไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ทุกสิ่งที่นักข่าวคนนั้นพูด
ฉันบอกให้เรียกชื่อจริงไงที่รัก
ขอโทษที ฉันไม่ไม่รู้จักเธอดีถึงขั้นจะ
พูดชื่อฉัน
เลเลี้ยวบะลิเลี้ยวบะ
โอ้
เอ่ออะไรนะ
โอ้ที่รัก ฉันรอเวลาที่คุณจะพูดคำนี้มานานแล้ว ดีนะที่ฉันอัดเทปเอาไว้
เธอเธอต้องการอะไรจากฉัน หรือฉันเป็นเหยื่อคนใหม่ของเธอ
เหยื่อเหรอ ไม่ใช่หรอกที่รัก คุณคือคนที่ฉันคอยปกป้องมาตลอดต่างหาก
ปกป้องเหรอ หรือหรือว่า ผู้หญิงทุกคนที่โรงเรียนนั่น
ใช่แล้วค่ะที่รัก พวกเขามาขวางทางรักของเรา ฉันเลยจัดการพวกมันทุกคน
รัก แต่เรายังไม่เคยได้คุยกันมาก่อนเลยนะ
ฉันรู้ไงที่รัก การคุยกันครั้งแรกมันน่าตื่นเต้นมากเลย ฉันรอไม่ไหวแล้วที่เราจะได้ครั้งแรกหลาย ๆ เรื่อง อย่างเดทครั้งแรก อาหารมื้อแรก จูบแรก หรือว่า <laughs>
เดี๋ยวบาจัง ถ้าคุณรักใครสักคนแล้วก็ คุณไม่ควรลักพาตัวเขาและจับมามัดกับเก้าอี้แบบนี้
งั้นจะให้ฉันมั่นใจได้ไงว่าคุณจะไม่พยายามหนีไปจากที่นี่ล่ะคะที่รัก
ขอร้องล่ะ ขอที ปล่อยฉันไปเถอะ สัญญาเลยนะว่าจะไม่บอกตำรวจ
โทษทีนะที่รัก คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากเก้าอี้นั่น จนกว่าฉันจะแน่ใจร้อยเปอร์เซนต์ว่าคุณจะไม่พยายามหนี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณคลาดสายตา เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป
แต่ต้องรอเลยเหรอ
ใช่แล้วอ่ะดูเหมือนจะได้เวลาเปลี่ยนเทปแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะที่รัก
เธอ
อุ๊ย โทษทีนะที่รัก ฉันทำคุณกลัวเหรอ
ฉันฉันไม่ได้ยินตอนเธอเข้ามา
หลายปีที่ผ่านมา คุณยังไม่รู้ตัวตอนที่ฉันยืนอยู่ข้างหลังคุณอีกเหรอคะ คุณน่าจะรู้ตัวได้แล้วนะคะที่รัก
ก็นะ ความสามารถที่ทำให้คนหาตัวเธอไม่เจอมันอาชีพเธอเลยนี่
คุณมีอะไรมาทำข้างล่างเหรอคะที่รักอ่ะนั่นเทปเก่าๆนี่ นั่นอันที่เราอัดไว้เมื่อปี แปดสิบ หรือเปล่า รู้สึกอยากหวนระลึกความหลังดีๆเหรอคะ
อืมจะว่างั้นก็ได้นะ
รู้ไหม ฉันก็รู้สึกถึงความหลังวันนี้เหมือนกันนะที่รัก ฉันเจอคนคนหนึ่งที่ไม่ได้เจอมานานกว่าทศวรรษ แต่จริงๆ คุณพูดว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาเจอฉันในรอบทศวรรษมากกว่า
เธอพูดถึงใครอยู่เนี่ย
อุ๊ยตาย คุณหึงเหรอคะที่รัก คุณกลัวว่าจะมีคนมาแย่งภรรยาสุดที่รักของคุณไปอย่างนั้นเหรอ
นั่นน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ฉันจะมากังวลนะ
ได้ที่รักนั่นโรแมนติกมากเลย
ใช่ไหมล่ะ แล้วเธอเจอใครเหรอวันนี้
เดี๋ยวฉันจะบอกระหว่างเดินทางไปสนามบินกันนะคะที่รัก
ฮะสนามบิน
ใช่แล้วที่รัก เก็บกระเป๋าเร็ว เราจะไปอเมริกากัน
เราทำไม่ได้ แล้วงานเราเล่า
ไม่ต้องห่วงที่รัก ฉันโทรไปบอกเจ้านายเราเรียบร้อยแล้วว่าเราจะต้องออกเดินทางกันนิดหน่อย ซึ่งเขาก็เข้าใจง่ายมาก
แล้วเราจะไปกันนานแค่ไหนเล่า
ก็ไม่ชัวร์นะคะที่รัก ขึ้นอยู่กับว่าฉันจะเจอเขาเร็วแค่ไหน
แล้วลูกสาวเราล่ะ พรุ่งนี้เขาจะเข้าเรียนวันแรกแล้วนะ
ถ้าลูกสาวเราเหมือนแม่ทุกอย่างแล้วก็เธอไม่มีปัญหาอะไรเลย เธอจะดูแลตัวเองได้ อ้อ แล้วฉันก็หวังว่าลูกสาวเราจะได้เจอคนพิเศษ มันคงจะดีมากถ้าเธอหาแฟนได้แล้วตอนที่เรากลับมา
หวังว่าคงไม่
อะไรนะคะที่รัก
เปล่าจ้ายาหยี
เลิกคุยได้แล้วค่ะที่รักเราต้องไปแล้ว
เออแล้วเราไม่เก็บเทปพวกนี้เหรอ มันกระจายเกะกะไปหมดเลยนะ
ไม่ต้องสนหรอกที่รัก
เกิดลูกสาวเรามาเจอทำไงแล้ว
รู้ไหม บางส่วนของฉันก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ
หืม เปิดอยู่งั้นเหรอ สงสัยจะโดนปุ่มอัดละมั้ง